เอาอย่างนี้มือคีย์บอร์ดแบงค์ปิติ ไม่มีทางเป็นคนธรรมดา มันต้องมีความแบบ ลึกซึ้งมันต้องมีความเคี่ยวอะไรบางอย่าง
ผมใส่ดิกกี้ครับแกเลยเลือกตอนนั้น
ผมจะพูดอยู่เฮ้ยมันเป็นความจริง
มันเป็นความจริงนะพี่
ผมเป็นมือคีย์บอร์ดที่ nu metal คนเดียว
มือคีย์บอร์ดส่วนใหญ่อันนี้แค่ส่วนใหญ่นะพี่
ครับ
เขาจะดูเป็นคนจริงจังกับดนตรี perfect pitch หรืออะไรบางอย่าง
อ้วนๆหน่อย
อันนั้นลูกพี่ แต่ก็เสียเหมือนกัน
ก็เลยเหมือนกัน
อ๋อที่เดินแบกของอ๋อนี่พี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่ะมันเป็นเรื่องของลุคแหละ ก็สำคัญเหมือนกันแต่มาเอาเรื่องฝีมือหน่อยผมเชื่อว่าพี่แบงก์ก็ต้องฟังเหมือนกันแหละ
เป็นเด็กวงโยเก่าครับก็ชอบฝึกเด็กวงโยเขาส่วนใหญ่เขาถนัดการฝึกอยู่แล้ว ฝึกเยอะพี่บ้าฝึกก็นี่แหละครับเน้นสนุกสนานก็เลยไปเรื่อยๆตอนนั้นเล่นให้มาเริ่มแรกมาเล่นให้ดาก่อนตอนนั้นดาเรียกมาแทน แล้วผมก็เลยมาเล่นให้พี่แบงค์ต่อ
นี่ผมกำลังนึกภาพอยู่นะว่าแบบตอนนั้นพี่ขวัญเล่นป่ะพี่
ใช่ครับยุคขวัญ
เนี่ยวงเดียวกันเลย
ยุคพี่ขวัญยุคพี่นุ๊ก
ก็มึงก็อยู่นี่
ผมก็ยังอยู่ดิกระบี่ผมจำได้กระบี่
แล้วมึงไปทำอะไรกับเขา
เออ
ผมไปหาพี่ขวัญคนเดียวผมแบบพี่ขวัญขอสวัสดีหน่อยจับมือหน่อยผมชอบเขา
อ๋อ
แต่ผมยังไม่เห็นจานนะ จานทิพย์ยังไงอยู่ตรงไหนวะ
วนเวียนอยู่แถวนั้นนะอยู่ไงนุกก็เดินคู่กันนุกกอง